สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ เรามาเก็บผักบุ้งนา เอาไปปลูกในกระถางบ้านเรา นี่ เดินหาพืชผักต่างๆ เอาไปปลูกในบ้าน อันนี้เก็บมารุม เอาไปทำปุ๋ย ใบเข้าไปเจียวใส่ไข่ กินดีนะเนี่ยขับถ่ายดีด้วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี ฮะ เรามี ผัก ธรรมชาติเห็นไหม เอาไปขยายพันธุ์ในบ้าน ตัดปักๆเอาข้อให้จมดิน กดข้อให้จมดิน นี่ เช้าเช้าอากาศดีนะจ๊ะโอ้โห ฮะ ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า อุ้ยตายแล้วหมาเห่า เห่าอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย ป้าบอก ทนฟังหน่อยก็ไม่ได้เชอะ ไม่ร้องก็ได้ นี่นะจ๊ะ เอาไปทิ่มๆไว้ เนี่ย เราสามารถ เอาไปทำคลังไปเพิ่มคลังอาหารเราได้ นี่เห็นไหมจ๊ะ เดินเลาะหาผักบุ้งนา ผักบุ้งแดง เอาใบไป ต้มใส่มาม่าก็ได้ ใบเขายอดเขาไปต้มใส่มาม่า เอาไปกินแกล้ม ส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ก็ได้นะจ๊ะ ไปละ วิตายแล้วเพื่อนมา เพื่อนตั้งแต่สมัย เป็น10 ปีแล้วคนเนี้ย สวัสดีจ้าเตอเตอเตอ <laughs> สวัสดีจ้าตัวเอง เป็นไง สุขภาพละยังแข็งแรงดีนะ ฮะ โอ้ย ดูสิเอ้า หาใครเหรอ นี่คุยด้วยไม่คุยอีก <laughs> สดชื่นดีจังเช้าเช้า นี่มาลุมมารุมมารุมมาตุ้ม เก็บตัดไป ไปใส่ไข่เจียวยอดอ่อนๆเนี่ย ต้มลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยดี ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อสุขภาพแข็งร่างกายนี่สำคัญมากนะ แค่นี้นะ